ส่วนเส้นทางนี้บ้าไปแล้ว อันนี้มันเอ็นโอเธอเธอเราเข้าไม่ได้เราขอโทษนะ เธออย่ามาเบียดเรานะเธอ <laughs> อ่ะเหรอ มันแต่แต่มันก็แล้วแต่นะมันมันแล้วแต่ว่า แล้วแต่แต่ละคณะอะแล้วแต่ว่าเขาจะเอาเป็นพี่หรือเอาเป็นน้องอะไรอย่างเงี้ย จ่ายตังค์ก่อน ใช่ค่ะวันนี้อาจจะเป็นน้องก็ได้ทุกคนไม่แน่เพราะหนูตัวเล็กกว่า เพราะหนูตัวเล็กกว่าหนู เคยดูปาหนันเป็นพี่ใช่บางบางทีก็แล้วแต่บางที่บางอะไรเงี้ย ไม่ใช่เราคุยกันเรื่องตัวตัวนักแสดงว่าแบบว่าหนูน่าจะเป็นวาสนาหรือเปล่าคนเขาก็เลยเข้าใจว่าจะเล่นเรื่องวาสนาแบบ วาสนาเสือหนักหรือเปล่า คนเลยเข้าใจผิดหรือเปล่า ปานพี่จะบ้าแล้ว <laughs> พี่โยอย่าเพิ่งบ้าพี่โยพี่โยต้องใจเย็นนะ พี่โยต้องใจเย็นนิดนึงนะ ได้ดูแล้วนะแต่อย่าคาดหวังนะทุกคนเพราะหนูเล่นครั้งแรกหนูอาจจะหนูอาจจะเคอะเขินหรืออาจจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะเคอะเขินหรืออาจจะแบบว่าเล่น ไม่รู้ว่าว่าว่าตัวเก่าเขาเล่นไว้แบบไหนอะไรเงี้ยหนูก็จะเล่นในสไตล์หนู สวัสดีพี่นานะคะ ไอยสวัสดีแม่นาค่ะ <laughs> พูดผิดสวัสดีแม่นานะคะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ หนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะเล่นยังไงแต่หนูจะเล่นให้เป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ย หนูจะเล่นสวัสดีพี่น้อยครับ หนูจะเล่นเป็นตัวเอง ดีฝ่า ดีฝ่าไปเล่นเป็นคนอื่นแล้วมันเขาเรียกว่าอะไรอะถ้าไม่ได้เป็นคนอื่นมันไม่ใช่ตัวตนของเราหรืออะไรอย่างเงี้ยมัน มันจะ มันอุ๊ย มันจะเล่นมาไม่เป็นธรรมชาติ ขอบคุณค่ะค่ะ <laughs> ใจเย็นนะให้พี่ขับรถให้ถึงก่อนน้องปัน ใจเย็นนะ ให้พี่ขับรถให้ถึงก่อน ครูโยขอนอกใจหรือเปล่าเมื่อคืนเฮ้อคือพี่โยไปไหนมาเมื่อคืน ถึงไหนแล้วคะอยู่บนมอเตอร์เวย์ค่ะพี่ก็ไม่รู้พี่ถึงไหนเหมือนกัน มาจากชลบุรีอ่ะ ตอนนี้เลยไม่รู้ว่า อยู่ส่วนไหน